จะตัดผมอะไรเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าเราสักเนี่ยเป็นยังไง เราจะเอาไว้มัดจุก
ใช่ตรงเนี้ยผมจะ
คือยุทธตั้งใจจะมัดจุกเหมือนพี่เลยเหรอ
ใช่ครับทุกคนนี่เว้นมาประมาณ2 เดือนแล้วเนี่ย
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ใช่ครับทุกคนเว้นมา
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมไนท์นะครับตอนนี้ก็อยู่กับ
หยุดนะครับผม
ขี้โม้รายเดิมนะทุกคนคือวันนี้ผม
วันเนี้ยคือปกตินะผมต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะแต่บินไปอเมริกาทุกคน บินไปอเมริกา ไปตัดผม
บินอเมริกาไปตัดผม
นะ ใช่ผมจะไปตัดผมที่อเมริกาแล้วก็พี่ได้แนะนำว่ามีร้านอยู่ที่ในตลาดนะครับเพราะว่ามีร้านที่คนจบจากอเมริกามาโดยตรง เป็นช่างตัดผมจากอเมริกาผมก็เลยคืนตั๋วนะ200,000 บาทคืนตั๋วไปแล้วก็ขับรถนะครับมา ในตลาดแต่ไปตัดที่ร้านนะครับเห็นว่ามีช่างที่เป็นจบมาจากอเมริกาโดยตรงเดี๋ยวเราไปดูว่าฝีมือที่อเมริกาจริงๆกับที่นี่ที่ไหนดีกว่าครับ ไปครับ
คือวันนี้ผมรับสภาพหัวของยุทธไม่ไหวแล้วทุกคนดูเลยครับอยู่เหมือนโจรแล้วนะตอนนี้แล้ววันนี้เนี่ยผมจะพายุทธไปตัดผม อยากเลียนแบบอ่ะเห็นพี่ไนท์ตัดแล้วคืออยากจะเลียนแบบอ่ะใช่ไหม โอ้ยทุกคน ผมปวดหัวมากเลยเอายุทธเลยโอเคครับทุกคนแต่เดี๋ยวพายุทธไปตัดผมนะครับ
ทุกคนว่าผมจะหล่อไหมครับตัดตรงแบบมัดจุก
อ๋อรออยู่แล้ว ยุทธไปไกลเลยไป <laughs> ร้านเนี้ยคือพี่สนิทมาก
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ตัดได้เองเลย
อ๋อฮะ
<laughs> พี่ตัดได้เองเลยเดี๋
จริงเหรอ
ยว
ตัดเป็นไหมน่ะ
ก็ยุทธเป็นหัวแรกที่พี่จะตัดเพราะฉะนั้น
ต้องภูมิใจ
ถือว่า ภูมิใจใช่
ภูมิ
ต้องภูมิใจใช่ที่พี่จะตัดโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปร้านตัดผมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง GPN นะครับไปครับทุกคน
ภูมิใจ
ไม่ใช่ยุทธไม่ใช่ต้องเปิดประตูเปิดประตูได้ยุทธโอ้โหจะปีนเข้าร้านเขาแล้วเนาะ
ร้านก็ปิดนะทุกคน
ฮะ
ร้านก็ปิดนะแต่ผมมา จะตัดอะครับ คือผมจะตัดอะครับ
<laughs> คือนักเลงใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
ร้านก็ปิดอะผมจะตัดนะครับ
โอ้โห หนูช่างอยู่เห็นไหมนี่เห็นไหม
เอาคนนี้เหรอที่ว่าจบมาจากอเมริกา
ช่างอยู่ ใช่คนนี้แหละ
ผมเข้าไปถามช่างก่อนว่าจบมาจากอเมริกาหรือเปล่า
น้องเดี๋ยวใจเย็น ช่างไม่ได้จบจากอเมริกา ยุทธจบจากไหนนะ
ฮะ
จบจากไหนนะ มหาลัยอะไรชื่อมหาลัย เอาอย่าหนีกล้องดิชื่อมหา นะครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านตัดผมแล้วนะ
ใช่ครับ
อ่า
นี่คือท่านั่งตัดผม็
ก พี่เป็นช่างวันนี้
ฮะ
ก็พี่เป็นช่างวันนี้
เพื่อนพี่เป็นช่าง
ไม่พี่เองเป็นช่างก็ร้านนี้ร้านพี่เองมันยศจะตัดทรงอะไร ล้อเล่นแหมนู่นช่างนั่งอยู่นู่น
อ๋อ โอ้ยโล่งใจเลยทุกคน
นู่นหันไปดูนู่นช่างนั่งอยู่เห็นไหมเออเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดกับช่างคนนี้
อ๋อโอเค
แต่ว่าพี่มาดูก่อนโอ้แต่ว่าพี่มาดูก่อนไง
อ๋อ
นี่ช่างตัวจริง ยศ คือจะเอาทรงอะไรเนี่ยตกลงยศ
ข้างหน้านี่เป็นค็อกเทล
ค็อกเทลที่ว่าเขาชงกินกันในร้าน
ข้างหลังนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างๆนี่เปิดกลางสูง แล้วก็แกว่งแนวนิชิมาร์ก แล้วก็ด้านหลังนี่รองทรงต่ำ
มึงไปตัดที่บ้านไปอันนี้ตอนนี้กำลังขึ้นทรงแล้วเห็นไหม
ใช่ครับ ใช่ครับทุกคนนี่ดูนะตอนนี้พี่เกมเปิด มัดจุกก็หล่อเหมือนกันทุกคนนะมัดจุกอยากไว้มาตั้งนานนะครับทรงมัดจุกเนี่ย
อยากไว้ คือเนี่ยตรงเนี้ยเราจะเอาไว้มัดจุก
ใช่ ใช่ตรงเนี้ยผมจะ
คือยุทธตั้งใจจะวัดมัดจุกเหมือนพี่เลยเหรอ
ใช่ครับทุกคนนี่เว้นมาประมาณ2 เดือนนะเนี่ย
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ใช่ครับทุกคนเว้นมา
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ตัดแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ยังมัดได้ไหมครับพี่เจ
หมดติดแล้ว
บอกแล้วบินไปตัดอเมริกาก็จบไปแล้ว
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ทรงรองทรงก็หล่ออยู่นะแต่เดี๋ยวนะ
ด้านข้างนี้พี่เกมลองเบอร์อะไรครับ
เบอร์หนึ่ง
โอ้
เบอร์หนึ่ง
โคตรสวย โคตรสวย
ก็สวย
โอ้
สวยอยู่ไหม สวยอยู่ ยุทธไม่ว่าโกนหัวเลยดีกว่าไหม
ผมว่าทุกคน ได้เปลี่ยนทรงใหม่อีกแล้ว
อะ ไม่ก็สวยอยู่
โอ้ เดี๋ยวช่างมันแก้ไม่ได้
แก้ได้ช่างนี้ฝีมือ
แก้ไม่ได้แล้วเนี่ยเปิด
โอ้ฝีมือนี่ดูเห็นไหม
นี่มันเลยรองทรงมาแล้วนี่
ไม่ใช่มันไม่เลยนี่ดูนี่ยังตัดได้อยู่เลยไหมไอ้นี่ยังตัดได้อยู่
โอ้ หมดเลยทุกคนอ๋อทำสบายเลย
เอาตามสบายได้นะ อ๋อ นี่เห็นไหมโลนะเนี่ย เห็นไหมผมสั้นก็โลเห็นไหม ดูดิเดี๋ยวเกมเดี๋ยวพี่ขอสระผมให้ยุทธนะ
ได้ครับ
สระเดี๋ยวสระให้เองโอเคไม่เรื่องสระผมไว้ใจพี่ จริงเพราะว่าพี่เรียนการสระผมมาแล้วเรื่องยาสระผมอะไรนี่คือพี่รู้หมดเลยว่า
ผสมอะไรรู้หมด
ใจผสมอะไรรู้หมด
แชมพูนี่สร้างที่ไหนรู้หมด
รู้หมดเลย
สุดยอดเดี๋ยวลองดู
ลองดู
อันนี้เอาไว้คุย
โอเค เอาท่านี้เลยเหรอยุทธ เอาท่านี้ เปลี่ยนท่าดิโอ้ ตายแล้ว
วันนี้โอ้ นี่สบายอย่างไรทุกคน
นะ ลงไปอีก
จะไว้ใช้ได้ไหมเนี่ยทุกคน
ปิด ผมมาเป็นคนที่สระผมเก่งเรื่องยาสระผมเนี่ยคือผม หยุดตัวตีพี่ไม่เห็น เอาพี่ไม่เห็นเรื่องยาสระผมเนี่ยไม่ต้องห่วง นะ คือตอนนี้เราพูดไม่ได้ยุทธ เราพูดไม่ได้เพราะว่าพี่กำลังสระอยู่แล้วยาสระผมเนี่ยมัน เพื่อให้มันแบบซึมเข้าถึงหัวเนี่ยเราต้อง เป็นไงสบายไหม สบายโอเคไม่มีที่ไหนแล้วก็ทำให้แบบนี้เห็นไหมพี่รักน้องแค่ไหนใช่ไหม เคยมีใครสายแบบนี้ไหมพี่ถามก่อนไม่มีใช่ไหมมีแล้วแต่พี่คนเดียวเท่านั้นแหละ ที่สายเนี่ย มีแต่พี่คนเดียวเท่านั้นแหละ ยังไง
ดีนะครับ
สบายใช่ไหม
ลองตรงเนี้ยเลย
ที่ร้องครางอยู่นี่คือสบายใช่ไหม
พูดไม่ได้
นะทุกคนนะเวลาเราจะสระผมอะไรเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าเราสระเนี่ยเป็นยังไง ยึดเป็นอะไร กำลังคุยกับกล้องอยู่ไงเมื่อกี้ ว่าการสระผมที่ถูกต้องเนี่ยเราก็ต้อง เวลาเราขยำเนี่ยเราก็ต้องขยำให้ดีนะครับขยำเนี่ยเราทำมือแบบนี้ได้เราต้องตัดเล็บให้เรียบร้อยนะเราต้องตัดเล็บไป นะครับ
เอาหัวแดงวะ
เป็นไง สบายไหม
สบาย
สบายเนาะ
ไม่รู้สบายหรือจะตายแล้ว โอ้โห สบายมากทุกคน
สบายใช่ไหม
สบายเกือบจะตายเลยครับ
เราเช็ด เช็ดไปนะเรา อันนี้เราก็ เช็ด โอเคได้แล้วเสร็จแล้ว โอเคไป โอเคหล่อแล้วหล่อแล้วได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปเซ็ตผมกันทุกคนตอนนี้ จะตายจะเสร็จแล้วครับ
อ๋อเสร็จแล้วเห็นไหมไหนดูหน่อยโอ้โหเห็นไหมไม่ธรรมดา
บอกแล้วทุกคนแบบ
เห็นไหม ไม่ธรรมดาหล่อเลยเห็นไหม
รอเลยทุกคน
อันนี้มันเกิดจากการที่ว่าสระผมดีด้วยอ่ะสุดท้ายนี้นะครับยังไงเราก็แกล้งกันเราก็รักกันนะครับเราไม่ได้อะไรนะ
ผมไม่เชื่อหรอกครับทุกคนรักกันจริงมันต้องหอมแก้มมันได้ครับ โอ้ยหอมจริงทุกคน สมคำล่ำลือที่เขากล่าวไว้นะครับทุกคน
ว่า
ถ้าใครยังไม่รู้จักคำล่ำลือพี่ไนท์นะไปดูคลิปนะครับเดี๋ยวพี่ไนท์ขึ้นมาที่ตัวไอนะครับ
ทำไมเหรอ
อะ
ที่ว่าพี่เป็นเกย์เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ก็พี่เป็นไง
<laughs> อันนี้ไม่ใช่การแสดงนะนี่คือเรื่องจริง
เอาเหรอ
อันนี้คือหน้าแท้พี่ไนท์นะครับ
นะครับน้องๆที่กำลังดูอยู่ก็อย่าทำตามนะครับยังไงเราก็รักกันเราเล่นกันนะเราไม่โกรธกันนะโอเคครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้ฝากร้านหน่อยเกมฝากร้านหน่อยเดี๋ยวร้านตามใจผมไปด้วยนะครับอยู่ที่ซอย
ใช่ครับ ครับผม
13ครับ
ยุทธศาสตร์
ใช่ยุทธศาสตร์ซอย13
ซอย 13นะครับมาตัดกันได้ช่างฝีมือมากเลยนะครับทุกคน
ใช่ครับผม
นะครับ
ตัดผมนิ่มมากครับผม
ตัดผมนิ่มมากใช่ตัดดีด้วยเนาะ
ดีด้วยครับผม
ราคาเป็นกันเองมากนะครับ
ครับ
ได้เดี๋ยวผมฝากรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง GPN นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย